สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนแม่ใหญ่เนาะ โอ้ย กะติดๆกันนี่แหละพี่น้อง ติดๆกันนี่แหละ เป็นเอื้อยของพ่อใหญ่เนาะ มาเบิ่งเพิ่นพากันนั่งกินปีละกัน ว้าย เขินเก้อๆกันกะเฮาเว้ย ป้า อย่าว่าเด้ เอาออกมาตำอยู่พี้โลด ครกก็ได้ สากก็ได้ หมากพริกก็ได้ ปลาแดกก็ได้ แป้งนัวก็ได้ มาตำอยู่พี้อีหลีนี่นะ ป้า กินเมี่ยงพี่น้อง น้ำลายแตกเด้
เอามาเฮ้ย มันน่ะแจก มากิน มากิน
แจ่วเขากินหน้านี่
มากิน
แม่ใหญ่เพิ่นพากันกินส้มเด้อพี่น้องเด้อ
กินกับข้าว
ทั้งส้มทั้งข้าวบัดนี้
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวตำมะเขือ ทั้งแฉ
ข้าว
แฉข้าวทั้งเด้อนะ
ผู้ทั้งปลาแดกเขาออกมาตำอีหลีให้นี่นะ หรือว่าคนไปตำนี่ซะ
โอ้ย ไหนนะคนเอามาตำ กินเด้อยาย
มากิน มากิน มาอยากกิน หมากถั่วแฮ เหนียว
มีแต่โหจักเสือๆเนาะ แซ่บ ตำเมี่ยงพี่น้อง ตำเมี่ยง มาคือ
มาเล่น
มาเล่นกับอัน หมากถั่วแฮ คุยหมากถั่วแฮ
บอกเขาว่าเขา
จะกินส้มหรือกินข้าวบัดนี้ ซ้ำปี
กินข้าวมีแล้วมัน
กินข้าวกับเปิ้นจังมีแล้ว
เจียว
กินเลยนะ คนเลยจะกินเพิ่นไม่ถ่าย
กิน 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 ได้ตักให้มันลายเด้อ
เอ้า จักลายจักหน่อยแล้วเฮ้ย
เอามะเขือมาดิซะ อ๋อ ฮั่นหาวผัดเน่าเนาะ มันมีแม่นมันเน่า มันจักมันเป็นแมงกัดละล่น
แล้วนี่มันไม่ได้แซ่บ มันเป็นแมง
เออ มื้อนี้ก็แม่ใหญ่เพิ่นพากันกินส้ม น้ำลายแตกได้แม่น้องวายุกับพี่น้อง
กิน กินมันบงลาย
คันมาช่วงไหนคันนี้เขาจะกินเนาะ คันแข็งๆแบบนั้นไม่ได้
มันแห้งบ่
หึ
มันจะมาปั้นไปกินแล้วคนเอานะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็กินกันแข็ง
แห้งค่อยมัน
แข็ง
เอามาได้เสิร์นะ มาตัวแหนะ
เราจะหาข้าวเสร็จพูน
มื้อน่ะเก็บมั้งเขาละพอนะคะ มันแข็ง มันมีแซ่บ
คันเราแล้วมาโทษเหตุก็แย่
โก้งขึ้นเขาก็เป็นมั่งอันนี้
มันมาโฆษณาเพื่อไก่นี่มันย่อหรือไก่บอก
นั่น ใหญ่อันนี้พี่น้องเอ้ย พี่เลิกไม่ได้เด้อ ไก่ ไก่กับมะเร็งอ้อเด้อ
ง่าย พวกขายตรงนี้นะ
อากาศร้อนไปนี่นะ กินต้องกินส้มแล้ว
น้ำมือก็ส้ม
นั่นแหละยืดมันเข้าเข้า
ชื่ออะไรไหน
ยืมเขาจะก็กลับมาเหรอ
โอ้ย มึงจะถ่ายคักไม่ได้ฉีดปลาแดก
เอาสิโลดแล้ว
เฮ็ดกระจึกเอาไว้
เขาเห็นรถเพิ่งได้อีไหนอันนั้นเนาะ
แม่ใหญ่สิตำปลาแดก
หิวข้าวแฮง
ปลาแดก
ตำแซ่บ กินปลาร้า ปลาร้าบ่
ปลาแดกสดๆ ออกมาจากไห
มันจังหัวไง
อุ้ย ทางนี้มันมืดเป็น
ชูเธอเบิ่ง
ขนาดอันกินอิ่มไปจะให้กันนะ
ปีละ มันคือเกิดนี่
โตแล้วบอกเนาะขนม
ไอ้จ้ำแต่น้ำมัน มันก็สิเบิดบ่เนาะ
เอาไปเพิ่นตำเพิ่นลายกระโดด
ไอ้เหี้ยไปว่าจุ่มอยู่
มันเอามาเพิ่นแดก มันเอามากินกับข้าวอีกนะ
บัดตำแล้วผัดย่านมีอิ่มบ่ บัดตอนตำผัด
เผ็ดบ่
เอาแล้วเนาะ ค่อยว่าพอดีแล้ว เพราะมาเตียวนะ มาเตียว
เผ็ด มันชอบ
มาเตียวพอดีกินอยู่ มันไม่เผ็ดก็แหน่ เชื่อชีมา คันมันเตียวเผ็ดนะ โอ้ จะกินไม่ได้ เชื่อชีมานะ
เออ ไปเปอร์
ยาแล้ว
เนี่ยข้าว แล้วแต่ละ
ได้ยาวข้าวเราชอบ
ซองมึงแนวกิน ได้ลาบซี้นบ่ยาย มีแม่นว่ากินส้มเด้อพี่น้อง ทั้งกินส้มทั้งกินข้าว รวม
กินข้าว แม่กินส้ม
เพราะว่าจะส้มบ่
ไปหมด
เพราะว่าจะกินส้ม มันก็แหกมันเก็บที่ท้องเชื่อเหรอ พอดีเต็มท้องเชื่อ ในเบิดเช่
คักเลยนะ
อยู่หนาพ่อเจ้าผู้บ่
ในเทงเขาไปเพ่งนี่
อ๋อ
เอาหนาแล้วมันไปเบิ่งเลยว่านี่มันก็เก็บมันว่ะ เก็บมันแล้วว่ะ เพียงค่อยหับไปเก็บมาโทรแห่เจ้าล่ะ มันว่าหวานเนี่ยค่อยก็เก็บมัน มันบอกจะไม่ได้ มันกุกน้อยๆ มันคือช่องกุก
เจ้าเก็บไว้เก็บ
มันก็ถึงเพลงที่เจ้าพูดกับแม่ให้ไปเบิ่งที่ค่ะ ได้อีกถึง
ได้เปิ้มหมา
เอามามาจูบ
เอาไม่ใช่ก็โบราณเล่นมันกระเทยที่นั่นนะ
ใช่ กระหลอกนี่นะ
แกงหอย
ไปงมเจ้าหอย
เอาน้องกุ้งฮะ
แกงกะโหลก
ไปข้าวนี่นะ
แกงที่รัก
ว่าจะว่า
แกงที่รักแล้วก็จูบ
โอ้ย กว่าบ่ละ มันแต่มันน้อยฮะ เหลือแต่
แม่น ถ้าน้องกุ้งน้อยน้อย ไปงมมาหากันน้อย หายังมีโล อ้าว บาดนี้สรุปอีแม่นกินส้มกินข้าว
เจ้าอย่าเว้านะ มีแต่กินกะยานะ
สรุปว่ากินข้าว
ก็ไปมุดเอาลูกข้าวมีนาวเนาะ
ฮะเซอร์
ท้องคุณ
โอ้ย
หอยตะเลิกนะ
โอ้ย
น้ำนี่เลิก น้ำถึงแอวนี่
ย่าน ย่านฮะเซอร์
นี่กินข้าวไม่กินได้
มันอยู่ตามหินบ่ นะ
มันอยู่ตามลืบหินน่ะ
ผู้เขาพอบักท่าไปโงมปีนั้นมันจัก
มันจับแน่นอันนี้รอ
ตาเลิกอะไรได้เอามาแลจูบก็มีอ้อ เลิก
ขี้มันพุ่นตู้อีเฮา
แม่นแต่ว่ามันแสบได้มันตู้
ปีหน้าเขานี่นะไปเอาผู้นั้น
เขาพอบักท่าไปเอาอยู่บ้านเวินขูน
นะเฮ้ย
ถูบเอา
พ่อพาเขาไป
ถูกกิน
ถ้ามีจูบมันจะกินที่มาผู้ตู้ยังมันจูบมีอ้อ
ขี้มันนั่นนี่ได้เนี่ยมันพูดถึงพูดอยู่เฮาจิ้มนะ
ว่า
เฮาจิ้มนะกาที่จะมีจิ้มนะอ้อรถทั้งขี้โลนอ้อโลนอ้อโลด
มันแซ่บเนาะ
ลงบ่
โหลงแล้วเหรอแต่ลึก
ลงกับเอ็น
ก็คือห้อยคมนี่แล้วเนาะ
มันลง
แหกไปหาต้มแล้วไม่เห็นโฮมันได้ไหนแหละมันลุกเข้าไปพู
ก็มาห้าจาเลิกนะ
มื้อนี้กับพี่น้องพากันมาอันเข้าแม่ใหญ่พากันมากินส้มหรือว่ากินข้าวสุมกันอยู่เหินแม่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ พี่น้องจะสบคือแม่ใหญ่และแม่ใหญ่เนาะ ก็คือเหิน เขาสิเอิ้นว่าพี่น้อง นี่แม่ใหญ่ผู้นี้นะเป็นนั้น เป็นเอ้ย เป็นเอ้ยพ่อใหญ่ของแม่น้องอายุนั่นแหละพี่น้อง
พุ่น
นี่เรียกว่าห้อย
เขาหมุดจกเอามีไปน้ำเขาเข้าไป
เอออยู่ข้างนี้แจ้ง
กันเด้อทาง
ก็ไปข้าวเดียวนั่นก็ได้ลายไหน มันก้นขี้มันนะคือห้อยตายนี่ฮะคือกันแน่นเป็นดอกๆอยู่
มาแม่ป้า เอนะอย่ากินอยู่แต่ว่าจักหน่อยซะก่อน กินตำเมี่ยง หมักอยู่ได้ตำเมี่ยงใส่ ตำเมี่ยงอัน
เอาไปชู้นะ
มาเล่นนะพี่น้องลองเอ็ดเบิ่งได้แสบนะพี่น้อง ตำคือตำมะฮุ่งนั่นแหละพี่น้องง่ายๆเราก็กินกับมาโทแห มักทั่วแห่
เอ้าพอคนนั้นเนี่ยมือน่ะก็ค่อยแบบมือจับโทกินใช่ปะ
แม่ใหญ่พากันมีได้เวมื้อนี้มานอนสุมกันแล้วก็หาแนวกินแล้ว
ตำแต่มาคือเขินนะมันไม่ได้มาคือเขินชุบก็ว่า
เฮินสารกันค่ะ นี่แหละพี่น้อง ที่เป็นตั้งตารางอันนี้พี่น้อง
ชั่วใช่โลด มันก็ชื่อมันติ๋ว
เอาจังก็คือ
ปาดปาดเชื่อบ่ แต่แตะแป้งหนูลงไปแล้วก็กิน
ก็คือเดินแหกเนี่ย
เนาะพี่น้องคัน มักก็เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวตับกินกับข้าว
มื้อนี้เราก็พาพี่น้องมาเบิ่งอัน แม่ใหญ่พากันกินส้มกินข้าว เสียงจูบที่รัก
จูบห้อยก็ไม่ได้
จูบห้อยกัน จีบเอา
โอ้ย
จังฉาด จูบโหมันก็
ค่อยนะว่าชื่อแล้วอันขัดแกงหอยนะเขาไม่จูบแล้วเขาจ้ำกินน้ำมันอย่างวะ
ขัด
เอามาจิ้มเอาคนนะ
เขาจูบแล้วน้อยนี่
ต้องได้ละห้อยจะลอยประมาณเดียว
ใช่เดี๋ยวมันได้
ข้านจูบ
ได้นั่นแหละ ถ้าได้ว่ามีก็กินจูบกินโฮมันจะมีกินได้
กินน้ำมันเว้ย
เชื่อผักหลายๆเนาะย่าเนาะ เชื่อผักหลายๆแล้วก็กินแต่ผักกันได้เองกะ
จ้ำนะ
ได้ผักเจอ
อย่าละ
ผักกระปุก
แต่ เขาจะเจอผักอะไรเขาจะกิน
มันก็แม่นยังไง
ไม่ได้พามแต่บุญไม่ทำเลย
ผ่าไปเอาบุญไม่ใช่เลย
อย่าไปเบิ่งหมอลำบ่
อันนี้ว่าหมอลำนั่นแหละมื้ออื่น
บ่ มื้อนี้เด้ซะ
ซิ่ง
เขาว่าบ่
คันไปก็ไปยามกลางค่ำกลางอันนั้นเอาคืนเนาะ คันยามกลางเว็นน่ะมันฮ้อนแดด เดี๋ยวแม่น้องวายุสิพาพี่น้องเบิ่งรอบๆเฮือนแม่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ
ตลาดมานำนะทางหลัง
เบิ่งดูเฮือนครัวเพิ่นนะพี่น้อง
มึงจะไปเด้อ พาไปซื้อ
พ่อลุง อันลุงสิพรไปใส่หมอยอยู่โกงบ่ เพิ่นเอ็ดคักเด้อพี่น้องเอ้ย เอ็ดกับอัน นี่เฮือนครัวเพิ่น แน่ไก่ นี่พี่น้อง เฮือนแม่ใหญ่ พากันเข้า แม่ใหญ่สิพากันมาดิ้นตลอดเลยพี่น้อง มาดิ้นมากินมาสุมกันนั่นนี่ตลอด
อายุระบาดนี่จะไปมับๆ นะ ให้จะหนอนมันก็ตัวทอดๆ เด้
กัดแล้ว
มันเย็นแล้วมัน
หมดแล้ว
โตแห้งแล้วเนาะ ชิมอยู่หวานนี่ก็ดี
พี่น้องเอ้ย
แล้วมื้อนี้
ได้แต่เม็ดลาบสาบ
มันนอนอีเลยเด้
ได้แต่เม็ดลาบสาบ
มันก็เหมือนมันก็คือลาบสาบ
ได้แต่มาเก็บไว้คือลาบสาบ กระปุกปลาแดกเอาไปกินไป สโตก็กินปลาแดก
มันไอ ไอ
ไอ อายุก็ไปพ่นยาเมื่อวานนี่ก็ยังไอ
ไปพ่นบ่
ไปพ่นก็มาแล้วเมื่อคืนนี่ก็ไอเลยเหรอ
ไอ
แม่น ก็เสียงเด็กน้อยเสียว
มันท่วมกระแสเอ้ย
แซ่บนะยาย
เฮ้ย
อยู่เฮือนเจ้าของมีแต่แนวกิน
แนวกินมันกินข้าวหมด
กินเลยนะ ค่อยมาข้าวหลาย ข้าวหลาย
มื้อนี้
แล้วก็จะไปพ่อบอก โอ้ย มื้อแรกก็กินคือเก่าแล้วก็ได้กินแซ่บ
นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง ช่องแม่น้องวายุเด้อ ซอยเชียร์ซอยดันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มีได้เป็นไลฟ์พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้
ทับทิมเรียกเต่งนั่นละหมอน
นี่มีแล้วเขาก็แปะใส่เลย
เรามันไปตอก เรามันตก
แบบแต่ค่ะ
นะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นไลฟ์พี่น้อง มาถ่ายเนาะ พาแม่ใหญ่เนาะ อยู่เต้าโฮมกัน มาดิ้นนำกันเนาะ วิถีชีวิตของคนลาวเฮาก็สิแนวนี้แหละพี่น้อง มีได้เปิดไลฟ์เนาะ ยามนี้มันมีได้เอ็ดไฮ่เอ็ดนาเด้ ยามนี้มันมีค่อยได้เว แต่ละมื้อมาก็ไปหากิน แล้วก็มานอน <laughs> มากิน หมดเท่านั้นแหละ มานอนแล้วก็กิน มันมีได้งานได้การเอ็ดนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อ ถ้าซั่นก็คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดี